ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ปรารถนาดีเนี่ยมันจะต้องเกิดความรู้สึกบวก ปรารถนาดีนะ แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะยิ่งได้และยิ่งลบ ยิ่งได้ยิ่งเศร้า ยิ่งแย่ยิ่งทุกข์ดังนั้นความปรารถนาดีนั้นมีปัญหาละ ในคนที่โดนอาการเรื่องเหล่านี้ก็เลยจะมีคำบัญญัติคำว่า gaslighting ขึ้นมา Gaslighting เนี่ยมันมาจากภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Gaslight เนี่ยในตั้งแต่ปี 1944
Said I wasn't any liquor. He said I was going out of my mind.
You're not going out of your mind. You're slowly and systematically being driven out of your mind.
But why, why? Whatever you had done, I could have pitied and protected you. But because I am mad, I hate you. And because I am mad, I have betrayed you.
ซึ่งใน หนังเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ
And because I am mad, I'm rejoicing in my heart.
คู่สามีภรรยาที่ ฝ่ายชายเนี่ยจะทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองอ่ะผิดปกติไม่ดีพอนะครับในเรื่องเขาจะเป็นเหมือนตะเกียงแล้วเขาก็จะคอยหรี่ไฟให้มันมืดลงฝ่ายหญิงก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมันมืดฝ่ายชายก็บอกไม่ได้มืดเลยเธอคิดไปเองนะครับแล้วก็จะมีหลายๆอันเนี่ยที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยไม่ถูกต้องทำให้เกิดความไม่มั่นใจแล้วก็เข้าใจผิดว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วก็จนคิดว่าตัวเองมีปัญหาในที่สุดนะครับในคนที่โดนอาการเรื่องเหล่านี้ก็เลยจะมีคำบัญญัติคำว่า gaslighting ขึ้นมาจากหนังนะครับ บางทีอาจจะเจอตั้งแต่เพื่อนคนรักแฟนคู่ครองหรือว่าคนในบ้านเองก็ได้นะครับกลุ่มนี้ก็อาจจะมาคอยบอกเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับทำไม่ดีสักทีเหมือนเราอาจจะเลือกทำอะไรไปอย่างเช่นเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยไม่อร่อยเลยเธอไม่เลือกไม่ดีเราโต้ตอบรู้สึกแบบเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ดีนะเสียใจก็บอกเธอคิดไปเองเธอเซนซิทีฟไปเองคนที่โดนอย่างเงี้ยบ่อยๆอะครับความมั่นใจก็จะถูกลดทอนลงจริงๆเหล่านี้มันก็ถือว่าเป็นความรุนแรงประเภทหนึ่งแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นความรุนแรงต่ออารมณ์ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะหนักจนขนาดอีกฝั่งหนึ่งนะไม่อยากมีชีวิตอยู่อาจจะอยากฆ่าตัวตายก็ได้นะครับเพราะว่าความรู้สึกมั่นใจความภูมิใจความสุขมันหายไปหมดเลยเนี่ยก็จะส่งผลพวงตามมาเต็มไปหมดมันเกิดผลกระทบได้ยาวกว่าที่เราคิดแล้วหนักกว่าที่เราคิดถ้าเกิดเราไม่ทันระวังว่าเราเป็นอยู่ในวงจรนี้นะครับบางทีก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาบางกรณีเนี่ยเขาอาจจะมีการฉกฉวยผลประโยชน์ก็ได้ทำให้อีกฝั่งหนึ่งหลงเชื่อว่าไม่มีความสามารถพอต้องให้เขาเป็นคนดูแลทรัพย์สินอะไรเงี้ยมันก็มี จริงๆมันก็ต้องกลับมาย้อนดูว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ปรารถนาดีเนี่ยมันจะต้องเกิดความรู้สึกบวกปรารถนาดีนะแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะยิ่งได้และยิ่งลบยิ่งได้ยิ่งเศร้ายิ่งแย่ยิ่งทุกข์ดังนั้นความปรารถนาดีนั้นมีปัญหาละความปรารถนาดีกับวิธีการเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่าในกรณีของ gaslighting เนี่ยมันก็จะมีการแบบบ่นว่าเธอทำไม่ดี เธอคิดมากไปเอง คนอื่นเขาไม่ทำแบบนี้ อันนี้มันคิดมากเกินไป หรือบางทีถ้าเกิดเราจับเขาได้ เขาก็จะบอกเนี่ยพูดเล่นเอง ทำไมต้องเอาจริงเอาจังด้วย หรือบางทีเขาอาจจะเป็นรูปแบบของการว่า เธอเคยทำแบบนั้น เธอเคยทำแบบนี้ ทั้งๆที่เราไม่เคยทำไม่เคยพูด ก็จะมายัดเยียดความคิดหรือการกระทำให้เรา หรือบางทีเขาทำหรือพูดอะไรไปแล้วเขาบอกเขาไม่เคยทำแล้วก็ว่าเธอจำผิดเองสำรวจจิตใจอารมณ์ของเราก่อนย้อนไปก่อนว่าเฮ้ยมันมีปัญหาแบบเหล่านี้เกิดขึ้นไหมมันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นไหมเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานแล้วลองหาข้อมูลเหล่านี้เราพูดปรึกษากับคนที่เราไว้ใจได้ดูเป็นการรีเช็คก่อนว่าไอ้นี้มันใช่หรือเปล่าคนส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดคนรอบข้างบอกโอ้โหมันไม่ใช่แล้วเธอปกติมากที่เธอคิดอย่างนี้เราจะได้รู้แล้วว่าอาจจะต้องสงสัยว่ามันจะเกิดปัญหาแล้วอะถ้าไม่แน่ใจเนี่ยปรึกษากับจิตแพทย์ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องรอจนป่วยอะถ้าเราล้มมีความทุกข์ก็ปรึกษาได้เลยบางคนก็จะเลือกกับเป็นนักจิตบำบัดเป็นนักจิตวิทยากันได้เหมือนกันนะครับแต่หาคนปรึกษาที่เราไว้ใจได้ดีกว่านะครับ ในเยาวชนหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาชีวิตหรือไม่ได้เกิดปัญหาก็ตามเนี่ยเขาไปเจอคนที่เขาทำแบบนี้อาจจะเป็นวัยเดียวกันหรือวัยผู้ใหญ่กว่าก็ได้บางทีถ้าเกิดไม่ทันระวังแล้วก็เกิดเจอคนที่ไม่ดีหรือคนจะฉกฉวยประโยชน์หรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่เผลอทำแบบนี้โดยที่เขาเองก็ไม่ทันระวังหรือไม่รู้ตัวเนี่ยปัญหาก็จะเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยกลายเป็นว่าเยาวชนหลายๆคนกลายเป็นเสียความมั่นใจหรือบางคนอาจจะกลายเป็นคนก้าวร้าวหรืออาจจะคนเป็นเครื่องมือของสิ่งบางสิ่งได้ตัวพ่อแม่ผู้ปกครองเองก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูว่าลูกมีความซึมเศร้าหรือเศร้าไหมเกิดความเครียดไหมความมั่นใจลดลงไหมหรือพฤติกรรมลูกเปลี่ยนไปหรือเปล่าถ้าเราให้ความสำคัญเนี่ยเราเข้าไปดูแลตั้งแต่ต้นเนี่ยปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายได้ง่ายกว่าเราก็อาจจะต้องลองมีการพูดคุยกับลูกมากขึ้นนะครับคุยกันคนในบ้านมากขึ้นหรือเพื่อนๆกันเนี่ยพูดคุยกันว่าตอนนี้สารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงอย่ามองข้ามปัญหาอย่ามองว่าเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องเล็กเพราะเรื่องเล็กที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะวันจริงๆมันคือเรื่องใหญ่เรื่องโตที่มันถูกซ่อนอยู่ก็ได้หรือบางทีมันเป็นเรื่องเล็กของเราแต่จริงๆมันเรื่องใหญ่มากๆของเขาก็ได้เหมือนกันนะครับ